สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังทำการบ้านอยู่หลังบ้านนะคะ ถ่ายรูปนะคะ วิชาถ่ายรูป แล้วก็ วิชา Intro to Design นะคะ ก็คือ อาการออกแบบเบื้องต้นหรือเส้นทางของการ อออกแบบนะคะ ดีไซน์ ก็จากคลิปที่เคยทำนะคะ นี่คือผลงานนะคะ ถุงกระดาษ ของป้าโอ้ทนะคะ เกี่ยวกับตัวเองนะคะ โอ๊ตทำง่ายๆ เพราะว่าที่ออกแบบไว้ก็คืออยากจะทำเป็นเป็นภาพยิ้มอะ แล้วก็มีชื่อตัวเองแบบนี้ แต่ว่าดูในอินเทอร์เน็ตแล้วคนทำเยอะเลย ก็เลยเอาไงดีอ่ะ งั้นทำง่ายๆแล้วกัน เกี่ยวกับตัวเองก็เอารูปตัวเองเลย แล้วจริงๆแล้วเนี่ยป้าอยากจะจะปริ้นนะคะ แล้วก็ตัดเฉพาะเฉพาะวงรีตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดตัวอักษรแล้วก็เอามาเอามาแปะนะคะ แต่ว่า เจ้าปรินเตอร์สีของป้าโอ้ทไม่รับคำสั่งจากคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เลยทำไม่ได้ แล้วปรินเตอร์อีกตัวหนึ่งเป็นขาวดำ ซึ่งป้าไม่อยากได้ขาวดำนะคะ ก็เลย ต้องย่อขนาดลงได้ อ่าเท่ากับปรินเตอร์ที่ปริ้นภาพ ห้าคูณเจ็ด ก็เลยแปะแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็เอาแบบนี้แหละง่ายๆดีนะคะ แล้วของสามสิ่งในถุงนี้นะคะของโอก็มีหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่โอจะเอาไปพูดหน้าชั้นนะคะ จะเล่าว่าโอไม่ได้เป็นคนชอบอ่านหนังสือ แต่ว่ามาอยู่ที่นี่เนี่ย ใครๆเขาก็อ่านหนังสือกันโอก็อยากจะฉลาดขึ้นนะ ก็เลยอ่านบ้าง ก็เริ่มจากหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษเล่มแรกที่อ่านนะคะ เล่มนี้ถ้าสำหรับคนทั่วไปเขาคงอ่านกันไม่นานอะแต่ของป้าโอ้ทนะ มีอยู่ทั้งหมด เดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่หน้านะคะ ในเรื่องเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ หน้าจบเรื่องนะคะ ส่วนที่เหลือนี่จะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นบันทึกเพิ่มเติมเป็นโน้ตของผู้นักเขียนนะคะ ของผู้เขียน โอ๊ตเพิ่งอ่านได้เท่านี้นะคะ ที่คั่นไว้เนี่ย หนึ่งปีแล้วนะคะ ยังอ่านไม่จบนะคะ แล้ว สิ่งต่อมาก็คือ กล้องนะคะ ก็บ่งบอกว่าโบ๊ทรักการถ่ายรูปนะคะ แล้วสุดท้ายสามสิ่งก็คือหมวกนะคะ ก็จะบอกให้รู้ว่าโบ๊ทชอบ ทำหมวกใส่เองนะคะ ก็เท่านี้แหละ แต่เวลาไป present หน้าชั้นต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ จากคลิปก่อนหน้าที่ป้าโอ้ทลงเอาไว้เกี่ยวกับถุงใบนี้นะคะ เท่านี้นะ สวัสดีค่ะ